รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตรและพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
ขอความนอบน้อม จงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสำเร็จ จงมีแก่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจอย่างต่อเนื่อง นับเป็นบุญกุศลที่เรายังมีโอกาสได้พบกัน ทางสื่อ ทีวีวิทยุอินเทอร์เน็ต ก็ยังพอมีบุญมีกุศลอยู่บ้าง เพราะโอกาสพอมีจังหวะก็ให้ สิ่งแวดล้อมก็พอมีโอกาสเป็นใจ จึงได้มีโอกาสเจอกัน ตามวันวาระเวลาที่สะดวก ถือเป็นบุญถือเป็นกุศลถือเป็นความดีของเราทุกคน ถือเป็นข้อปฏิบัติที่จงใจไว้ โอกาสจังหวะมีก็จะได้นำเสนอ แนวทางสัมมาปฏิบัติ ซึ่งก็มุ่งมั่นอยู่กับสมบัติแห่งความมีผู้ดี ในวิสัยของโลกต้องมีสมบัติผู้ดีกันไว้ ว่าสมบัติผู้ดีนั้นอยู่กันได้อย่างไร หนึ่งนั้น รู้จักบุคคลที่เราต้องไปพบ สอง รู้ชุมชนที่เขาอยู่กัน สาม รู้เวลาที่เหมาะที่ควร สี่ รู้ประมาณการแห่งตนของตน ว่าเราจะอยู่ได้กี่มาน้อย เราก็รู้ฐานะแห่งตนของตน คือไม่มากแต่ก็ไม่น้อย ห้า เราต้องรู้ตัวเราเองว่าเป็นใคร มาจากไหนอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ พึงรู้ฐานะของเราในสภาวะเช่นนี้อย่างนี้ โลกวิสัยก็ต้องรู้เหตุปัจจัย ว่าทุกอย่างต้องปรับต้องขยับ ทุกอย่างต้องปรับต้องขยับขยื่น ตามเหตุการณ์ที่เป็นจริงของสมมุติ เพราะสมมุติเป็นเรื่องชั่วคราว เป็นเรื่องชั่วระยะที่ไม่แน่นอน ต่อแม้การเกิดของเราก็ไม่อายุไม่แน่นอน ต่อแม้การไปการมาของเราก็ไม่แน่นอน มีความไม่แน่นอนทุกเรื่อง ความเป็นไปได้ก็มีอยู่ทุกเรื่อง ความเป็นไปไม่ได้ก็มีอยู่ทุกเรื่อง ทุกเรื่องต้องมีคำว่าเปลี่ยนแปลง ตามกฎพระไตรลักษณ์ อนิจจตา มีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลา เพราะการเปลี่ยนแปลงนั้นจึงปรับไม่ได้ ง่ายนักจึงเกิดความไม่สบายใจ เมื่อไม่สบายใจ ก็คงเข้าใจเป็นอย่างเดียวกันว่า อนัตตา คือบังคับไม่ได้ ว่าจะต้องอย่างนั้นเช่นนั้นอย่างนั้นเช่นนี้ แต่ความจริงก็เป็นความจริงของธรรมชาติ ผู้ฉลาดจึงใช้ปัญญาทำความเข้าใจ กับกฎธรรมชาติ กับกฎเกณฑ์แห่งกฎแห่งกรรม กับกฎเกณฑ์แห่งกฎหมายบ้านเมือง จึงต้องปรับตามยุคตามสมัย ต้องปรับต่อเหตุการณ์สถานการณ์ที่เป็นจริง ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม สังคมนั้นไม่เคยนิ่ง สังคมมีคำว่าปรับเปลี่ยนทุกยุคทุกสมัย ไม่เคยล้าสมัย ไม่เคยทันสมัย ก็ปรับได้ทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี ดุจดังธรรมชาติ บางวันก็ร้อน บางวันก็เย็น บางวันก็ ร้อนบ้างเย็นบ้าง ความเป็นธรรมชาติมีอย่างไร วิสัยของโลกสมมุติก็มีอยู่อย่างนั้น ต้องมีสัจจะตามความเป็นจริงของโลกสมมุติ ว่าโดยที่สุดทุกคนก็ต้องทำใจ กับกฎพระไตรลักษณ์กันไว้ จึงต้องมีพื้นฐานของความดีงามของเราทุกวัน ฐานของเรานั้นก็ตั้งไว้เป็นผู้มีส่วนให้ ให้โอกาส ให้กำลังใจ ให้ข้อคิด สะกิดกันไว้ เตือนกันไว้ ว่าอย่าประมาทนะ ถ้าประมาทเท่ากับเราตายทั้งเป็นตายทั้งยืน ดังนั้นจึงต้องทำตนให้เป็นคนที่พร้อมกับทุกสถานการณ์ ทุกเหตุปัจจัยของโลกวิสัย นี่คือธรรมดาธรรมชาติของโลก โลกนั้นมีความจริงที่เปิดเผย มืดมาก็สว่างไป สว่างมาก็มืดไป ร้อนมาก็เย็นไป เย็นมาก็ร้อนไป สลับปรับเปลี่ยนกันอย่างนั้น สำคัญว่าเรายอมรับ และปรับใจเข้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกส่วนเป็นเพียงเรื่องชั่วคราว ทุกส่วนเป็นเรื่องชั่วประเดียวประดาว และทุกภาคส่วนเป็นเรื่องที่ไม่จีรังไม่ยั่งยืน และไม่แน่นอนเหมือนกันทุกอย่าง ธรรมะเป็นของจริงที่เปิดเผย เราจะยอมรับไม่ยอมรับความจริงก็ปรากฏอยู่กับวิสัยโลก โลกวิสัยมีลักษณะเป็นได้เช่นเดียวกัน มียศก็เสื่อมยศ มีลาภก็เสื่อมลาภ มีสุขก็มีทุกข์ มีนินทาก็มีสรรเสริญ ซึ่งเป็นของคู่กันอย่างนี้มาทุกยุคทุกสมัย ความที่เราเข้าใจ และไม่ประมาทกันไว้ จึงทันต่อเหตุการณ์ทุกเรื่อง ต้องไม่ประมาทกันไว้ กับทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่อง เราต้องทำความจริงให้เกิดขึ้นที่ใจ ใจของเราต้องยอมรับโดยสมมุติ สมมุติเป็นเรื่องของโลกวิสัย วิสัยโลกเป็นสมบัติผัดกันชม โลกวิสัยเป็นสมบัติผัดกันชม เป็นเรื่องชั่วระยะที่ไม่แน่นอน ชั่วการที่ไม่แน่นอน มีการปรับเปลี่ยนขยับกันได้ทุกวันทุกเวลา เราจึงอยู่ในฐานะแห่งความเป็นผู้ไม่ประมาท เตรียมสร้างความดีไว้ทุกเรื่อง สร้างบุญสร้างกุศลไว้ทุกส่วน สร้างจิตสร้างใจให้มีหลักยึดอยู่ด้วยบุญกุศล สร้างหลักใจของตนให้มีบุญมีกุศล สร้างหลักจิตหลักใจของตนให้มีอรรถมีธรรม มีความว่ายอมรับสภาพความเป็นวิสัยโลก โลกวิสัยไม่หมดยุคไม่หมดสมัย มีสภาวะความเป็นไปได้ทุกเหตุการณ์ น้ำท่วมแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด อุบัติเหตุเพศภัยเกิดได้ทุกเมื่อ มีความจริงที่เป็นได้ทุกเรื่อง มีความเป็นธรรมกับทุกคน มิได้มีพิเศษบุคคลเลย สาธุชนคนดีทั้งหลาย จงเตือนเจ้าของไว้ ว่าวันต่อวัน เราต้องมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน วันต่อสัปวันก็ต้องมีอะไรมีหลักประกัน แม้ต่อสัปดาห์ต่อเดือนต่อปี เราต้องสร้างหลักประกันด้วยแนวปฏิบัติของเราไว้ ว่าเราลึกระลึกรู้ หลักของทาน หลักของการรักษาศีล หลักของการเจริญจิตภาวนา ซึ่งเป็นทางเดินที่เราเดินตรงๆ และเราก็เดินได้ทุกเวลาด้วยหลักทานศีลภาวนา เป็นสัมมาปฏิบัติของเราทุกวัน แม้กระนั้น เราก็ถือศีลถือสัตย์ ถือข้อปฏิบัตินั่งสมาธิ ตามกำลังและโอกาสของเราทุกวัน มากก็เป็นมรรคน้อยก็เป็นผล พอมีสมาธิแล้ว ปัญญาของเราทุกคนก็จะละเอียดอ่อน ปัญญาของเราทุกคนก็จะลุ่มลึก อย่างรู้อย่างถึงซึ่งความจริงที่เป็นธรรมะ โดยสัจธรรมที่แท้จริง เพราะปัญญาที่มีพื้นฐานจาก ศีลสมาธิปัญญา จะเป็นปัญญาที่ยังความจริงให้เกิดขึ้นกับใจ ใจเราก็จะยอมรับความจริงได้โดยไม่ยาก บนเส้นทางแห่งสัมมาปฏิบัติของเราทุกคน จงเตือนตนสอนตนไว้ ว่าเราจะอยู่ในหลักการเดียวกัน หนึ่งนั้นอนิจจตาเปลี่ยนแปลงในทุกเวลา ทุกขตาถ้าปรับไม่ได้ก็ต้องเป็นทุกข์เป็นร้อน อนัตตา เรารู้แต่ว่าบังคับบัญชาไม่ได้ ว่าจงอย่าเป็นอย่างนั้นจงอย่าเป็นอย่างนี้ โดยสภาพธรรม มีความเป็นธรรมเหมือนกันทุกคน ทุกคนก็มีสิทธิ์มีโอกาสเท่ากัน เหมือนกับชีวิตแห่งการเกิด เกิดแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง จนบอกว่าเกิดแก่เจ็บจาก สิ่งที่รักต้องพลัดพรากจากกัน เป็นสมบัติของเราทุกคน เรามากันชั่วระยะที่ไม่แน่นอน เหมือนกับการเดินทางมาศาลา เราก็มีเวลาที่ไม่แน่นอน ที่เราก็ตั้งใจไว้ยาว แต่เราก็อยู่กันไม่ได้ บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจไว้มากนัก แต่เราก็อยู่กันได้ ด้วยหลักประกันจึงต้องตั้งมั่นอยู่ด้วยความไม่ประมาท โอกาสเรามีจังหวะเราให้ จงตั้งใจเติมบุญเสริมกุศล เติมดีเสริมบารมีของตน อย่าได้ประมาทไว้ ต้องตั้งใจจงใจว่าถ้าโอกาสเรามี จังหวะเราดี เราก็ขวนขวายเพื่อบุญเพื่อกุศล เพื่อความสงบร่มเย็นของใจ โดยเส้นทางแห่งสัมมาปฏิบัติของเรา ดังที่ทุกท่านได้ปฏิบัติกันดุดีอยู่แล้ว เป็นข้อวัดปฏิบัติที่หนักแน่น ด้วยหลักจุดยืนของการเดินทางของชีวิต เรามีสิทธิ์มีโอกาสตามกำลังบารมีภูมิปัญญาของเรา เรามีสิทธิ์และเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินของตนได้ เราเลือกทางเดินของตนได้ ว่าเราจะอย่างไรกับตัวเอง เราจะต้องจัดการกับตัวเองอย่างไร คนอื่นคงล่วงรู้ลึกอย่างเราไม่ได้ เราต้องรู้ตัวเราดี ว่าเรามีความพร้อมแค่ไหน เรามีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน รู้สึกลึกในกายกับใจของตนมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เราเองก็ต้องรู้ตัวเอง เมื่อรู้ตัวเองเราก็พยายามทำตนของตน ให้หาจุดยืนของการเดินทางของชีวิต มีเวลาทำโอกาสให้เกิดมรรคเกิดผล โดยตั้งใจในกฎแห่งพระไตรลักษณ์ ว่าเป็นจุดที่แน่นอนเป็นที่สุด ว่าทุกอย่างก็คือมีการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างเมื่อเปลี่ยนแปลงมันก็ปรับไม่ค่อยง่าย เมื่อปรับไม่ได้มันก็เป็นทุกข์ เมื่อเป็นทุกข์ก็จงรู้ว่ามันบังคับไม่ได้ มันเป็นด้วยเหตุและผล มันเป็นด้วยปัจจัยนั้นๆ จึงทำให้ต้องเป็นอยู่อย่างนี้ เส้นทางของชีวิต จึงใช้สิทธิ์แห่งการเตือนสอนตัวเองทุกวัน ว่าเรานั่นก็คงไม่เหมือนเดิม วันนี้ก็ไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อวานก็ไม่ใช่วันนี้ การเปลี่ยนแปลงของเราเกิดได้ทุกเวลา การเปลี่ยนแปลงของเราเกิดได้ทุกขณะทุกระยะ เป็นเส้นทางที่ไม่มีอะไรแน่นอน เราจึงเตือนเจ้าของสอนเจ้าของว่า เราจะเตรียมใจเสมอกับทุกเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดๆ เราก็เตรียมพร้อมทุกเมื่อ เราไม่ชะล่าใจ เราไม่เพลินจนลืมตัว และก็ต้องตั้งใจอยู่บนพื้นฐานแห่งความไม่ประมาทไว้ จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้พร้อมต่อการเดินทางของชีวิต โดยเติมทานเติมศีลเติมภาวนา เติมศีลเติมสมาธิเติมปัญญา ยอมรับกฎพระนิจจาทุกขาอนัตตา ธรรมะก็จะปรากฏขึ้นที่ใจ เราก็จะเข้าใจตัวเราได้ดี ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มีความเป็นเรื่องชั่วคราวเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นเรื่องชั่วคราวเท่านั้น ไม่จีรังไม่ยั่งยืนไม่แน่นอน หลายๆครั้งเราก็รู้ว่ามันไม่คง ไม่ ได้ดังที่เราต้องการเสมอไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มีความจริงของความเป็นธรรมชาติ มีความจริงของเป็นโลกสมมุติ มีความจริงของกิเลสมนุษย์ มีที่สุดก็จะเป็นไปได้ก็เป็นไปไม่ได้ทุกเรื่อง ความแน่นอนอยู่บนพื้นฐานแห่งความไม่แน่นอน ความแน่นอนอยู่บนพื้นฐานแห่งความไม่แน่นอน แม้ที่สุดเราบอกว่ามันแน่นอนมันก็ไม่แน่นอน เป็นที่สุดต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ธรรมชาติก็เปลี่ยนแปลง อากาศก็เป็นส่วนธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงในทุกวัน จิตใจของคนเรานั้น ก็มีสิทธิ์จะเปลี่ยนแปลงในทุกวัน อย่าคิดว่าเหมือนเดิม เมื่อวานก็ไม่ใช่วันนี้ เดือนที่แล้วก็ไม่ใช่เดือนนี้ วันนี้ก็ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ เราจงเป็นกำหนดในปัจจุบันอารมณ์ของใจ ให้รู้กับเหตุปัจจุบันอารมณ์ของการเกิดขึ้น ว่ามันเกิดจากเหตุอันใด อะไรทำให้ต้องเป็นอย่างนั้น เราถึงตั้งตนอยู่ด้วยลักษณะแห่งความไม่ประมาทไว้ ในหลักคำสอนแห่งพระพุทธเจ้าแห่งเราทั้งหลาย เมื่อประมวลลงแล้ว คือความไม่ประมาท หรือมีสติสัมปชัญญะ รู้และรับผิดชอบกิจกรรมที่ตนต้องพูด รู้รับผิดชอบกิจกรรมตัวเองต้องทำ แม้แต่ความคิด ก็ต้องตามดูตามรู้ซึ่งความคิดความอ่านของตนของตน โดยไม่ชะล่าใจ ว่าเราคิดอะไร เราพูดอะไร และเราทำอะไร เราต้องรู้แก่ใจของตนดี ว่าความจริงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในใจของแต่ละคน จะดีก็เป็นเรื่องใจ จะไม่ดีก็เป็นเรื่องใจ ใจของเราจึงต้องมานั่งฝึกปฏิบัติ เพื่อให้ใจนั้นรู้ใจเจ้าของ ว่าใจดวงนี้ มีสภาวะเป็นเช่นใด คิดได้ทุกเรื่อง และฝันได้ทุกเรื่อง เราจงรู้ว่ามันเป็นเรื่องการคิดการนึกการปรุงการแต่งการแต่งของเราทุกวัน กลางวันก็เรียกฟุ้งซ่าน กลางคืนเรียกว่าฝันไป เราจงรู้ในลักษณะอย่างนี้ เป็นเรื่องจริงสมมุติชั่วคราวเท่านั้น แต่จริงแล้วอยู่บนพื้นฐานแห่งความไม่แน่นอน เมื่อทุกอย่างมีความไม่แน่นอนเป็นหลักเป็นฐาน เราจึงไม่ประมาทไว้กับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะทุกเหตุการณ์เป็นเรื่องที่เป็นไปได้หมด หนักก็ได้ เบาก็ได้ สั้นก็ได้ ยาวก็ดี มีสถานภาพที่เกิดขึ้นก็ได้ทุกวันทุกเวลาทุกนาที เราจึงย้ำเตือนตนสอนตนว่า จะไม่ประมาทในทุกการทุกที่ เราพยายามจะเป็นคนทีใจ เป็นคนที่ละเอียดมากกว่าเดิม เราไม่ปล่อยตามความรู้สึกของเราเสมอไป เรากรองเรากันให้ละเอียดมากขึ้น เขาเกิดเขาก็เจ็บไข้ได้ป่วย เขาก็เจ็บไข้ได้ป่วย และเขาก็มีสิทธิ์ตายเหมือนกับเรา ทุกคนทยอยกันมาก็ทยอยกันกลับ เรามาไม่พร้อมกัน เราก็จะกลับไม่พร้อมกัน เรามาด้วยแรงบุญกุศล เราก็จะไปด้วยแรงบุญกุศล เราก็จะอยู่ด้วยอำนาจบุญกุศล ดังที่เราทุกคนมาเฝ้าอยู่ดูแลรับผิดชอบตนของตน กายก็นิ่ง วาจาก็หยุดพูด แม้แต่ความคิดก็หยุดการนั่งนิ่ง ทำความจริงให้เกิดขึ้นที่ใจ พอมันหยุดได้ การยอมรับอะไรก็ง่ายขึ้น เพราะมันเป็นวิสัยของธรรมชาติ ผู้ฉลาดจึงมีเวลานิ่งสงบ แม้ระยะสั้นๆ ก็ได้มรรคได้ผล ขอให้มีเวลาสงบของเราแต่ละวันแต่ละคน จะสงบด้วยการดูลมเข้าออกก็ได้ จะสงบด้วยการสาธยายมนต์ก็ได้ แม้จะสงบด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรมก็ได้ ถือว่าเป็นแนวทางเดินของเราที่เดินแล้ว เดินได้อย่างเปิดเผย และเดินได้อย่างสง่างามในความเป็นจริงของเราทุกคนเลย จงถือวัดปฏิบัติ โดยการสำรวจตรวจสอบพฤติกรรมของตัวเอง ว่าเราเปลี่ยนแปลงแล้วนะ จากธรรมดามาสู่ความไม่ธรรมดา เพราะเรามาสู่เนคขมะปฏิบัติ จึงต้องปรับพฤติกรรมของตนของตน จะมากก็เป็นมรรคเป็นผล จะน้อยก็เป็นความดีเฉพาะตน เราจงปรับตัวปรับใจ เราจงปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องแห่งตนของตนทุกๆวัน อัตนาโจรยตานัง ตาดูหูฟังก็ต้องมาสำรวจข้อบกพร่องของเราอย่างนี้ทุกวัน บนพื้นฐานแห่งความไม่ประมาทกันไว้ เราจะทำทุกส่วนทุกสิ่ง ให้สมบูรณ์ดังที่เราตั้งใจ ตาดูก็ต้องบอกว่าไม่ติดใจ หูได้ยินก็ต้องบอกไม่ติดใจ รู้มาฟังมาก็ไม่ติดใจ เพราะเป็นเรื่องที่มีอยู่อย่างนั้นตั้งแต่ไหนแต่ไร และไม่หมดยุคไม่หมดสมัย ความเป็นธรรมมีอยู่กับเราทุกคน จงตั้งใจจงใจที่จะรับผิดชอบตนของตน ความจริงก็จะเปิดเผยกับเราที่ใจ ด้วยเดชแห่งทาน ด้วยเดชแห่งศีล ด้วยเดชแห่งภาวนา ด้วยเดชแห่งความดีงามทุกประการ ที่เราทุกท่านได้ร่วมประกอบกันมา ขอจงดลบันดาลให้ความตั้งใจ สำเร็จผลได้ดังประสงค์ ดังจำนงของทุกรูปทุกนาม จงทุกท่าน จงทุกประการด้วยเทอญ